ครับ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวทำการ ทำหน้ากากเสือกัน จะเอาลาย ให้หน้าน้องคนนี้เขามีลาย รูปหน้าเสืออยู่นะครับ ก็ผมก็จะมีรูป น้องเขาแล้วก็มีรูปเสือ รูปเสือรูปนี้ แต่ resolution ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะผมเอามา หามาแล้วก็จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เป็นไม่ใช่แบบนี้ เดี๋ยว <laughs> เว็บนี้ครับ free tiger picture dot com นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้มาหาก็ลองหาดูนะครับ ก็ลองคลิกๆดู ผมก็หามาจากเว็บ free tiger dot com นะครับ ก็ ลองหาดูได้นะครับ ก็จะมีรูปเสือ ที่ค่อนข้างใช้ได้ ก็มีทุกเพศเพศเลยครับ ฟรีครับ อันนี้ผมก็เอารูปนี้มา ลองลองทำงานนี้ดูกับน้องคนนี้นะครับ คราวนี้อย่างแรกเลยผมก็ copy หน้าเสือนี่ครับ unlock ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจะ copy หน้าเสือตัวนี้ไป ใส่หน้าน้องเขานะครับ อ่า คราวนี้ก็กด Ctrl A ครับ Ctrl A คือ select all นะครับ ก็จะมี selection ขึ้นมา รอบรูปเสือ กด Ctrl โดยปกติแล้วเนี่ยผมชอบกด Ctrl Shift C ครับ เพราะมันจะ select all layer แต่ในกรณีนี้ก็ Ctrl C ไปก็ได้ครับ อ่า แล้วเราก็มาที่รูปน้องเขา เราก็กด Ctrl V ก็จะมีรูปเสืออยู่ในนี้ ครับผม <coughs> นี้ผมก็จะเลื่อน หน้าเสือเนี่ยไปแมทกับหน้าน้องเขา นะครับ ผมก็ทำการ reduce opacity ลงเล็กน้อย นะครับผม ผมก็ซูมเข้าไป เพื่อความชัดเจนก็จะซูมเข้าไปหาหน้าน้องเขาหน่อย เสร็จแล้วครับก็ผมก็จะลากรูปหน้าเสือเนี่ยนะครับ จะมาทาบลงบนหน้าเขา แต่น้องหน้าน้องเขาเอียง ผมก็จะใช้กด Ctrl T นะครับ เพื่อ transform นะครับ หรือว่า edit นะครับ transform นะครับ นะครับผม เพื่อทำการ เนี่ยครับ กด Ctrl T ปุ๊บ ก็จะมี สามารถ transform ยืดขยาย scale หรือว่า rotate ได้ อย่างนี้ ผมก็จะทำการ rotate วิธีการหลักการง่ายๆ ผมก็จะให้ตาตรงกับตา จมูกตรงกับจมูก ปากตรงกับปาก เพื่อ ในการทำง่ายนะครับ คราวนี้ผมก็พยายามแมทให้ใกล้เคียงมากที่สุด นิดนึง ผมก็พยายามดู นี่ครับ อ่า นี้ตาข้าง ซ้ายยังรูปนี้มันยังดูใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับ ผมก็พยายามที่จะลดลงมา ฮึบ ฟึบ เหมือนจะโอเคนะครับ แต่ เดี๋ยว ขอเล็กอีกนิดนึง เวลาย่อลงมาให้กดชิปด้วยนะครับ เพราะว่าจะรูปจะได้ไม่เสีย proportion นะครับ สัดส่วนสเกล ต่างๆที่เราทำไว้ ไม่งั้นรูปมันจะเบี้ยวเละมากครับนี้ผมก็เอียงนิดนึง เพื่อให้ตามันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ อ่ะ นี่พอเราได้สัดส่วนที่เรียบร้อยแล้วก็กด enter นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เล็งให้เรียบร้อยนะครับ อย่าไปทำนะ แต่จมูกสังเกตว่าจมูกมันจะไม่ตรงกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ลองทำให้มันตรงกันดูว่าทำส่วนหัวนี่ก็ขาดไปสำหรับผมเน้นอยู่ที่ตาไว้ก่อนละกัน คราวนี้เราใช้คำสั่งชื่อว่า liquify ครับในการดัดรูปทรง สามารถดัดรูปทรงให้เข้ากับเชฟอื่นๆได้ หรือว่าคุณจะทำเป็น อะไรก็ได้ครับ รูปทรง สามารถทำคนอ้วนเป็นผอม ผอมเป็นอ้วน หรือว่า ทำหน้าอกผู้หญิงให้ใหญ่ขึ้น หรือว่าต่างๆนะครับ เครื่องมือนี้ liquify นี่ค่อนข้าง powerful นะครับ หรือทำผลไม้จากสี่เหลี่ยมเป็นวง เอ้ย จากวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยครับ คราวนี้ผมก็จะเพิ่ม opacity ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เต็มสูบเหมือนเดิมเลย คราวนี้ผมก็เลือก layer tiger อยู่นะครับ เดี๋ยว unlock layer น้องเข้าไปหน่อย เพื่อเดี๋ยวกันลืมครับ อันนี้ก็เลือก layer เสือนะครับ ไปที่ filter นะครับ liquify ครับ เพื่อทำการดึงหน้าเสือให้ match กับหน้าน้องเขา นะครับ ผมวันนี้ผมก็ซูมหน้าเสือไปก่อน ซูมเข้าไปเลย เดี๋ยวจะมาแนะนำ interface ของ Liquify Tool นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นการโชว์ backdrop นะครับ ก็คือ ในตัวนี้ผมจะลองเลือกเป็น layer ศูนย์ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองป้ายนิดนึง ขอลองป้าย อ่า โอเคครับ ให้ layer ศูนย์ก็คือ layer ศูนย์ก็คือน้องเขานะครับ อยู่ behind นะครับ อ่า opacity ก็คือความใสของรูปเนี่ยก็ห้าสิบ ส่วนเครื่องมือแรกเนี่ยครับ เป็นเครื่องมือซ้ายบนสุดนะครับ เครื่องมือแรกคือ forward wrap เนี่ยครับ คือในการดัดรูปทรงนะครับ สามารถดัดรูปทรงได้ เนี่ยครับ สมมุติผมต้องการให้ คองนี้ยื่นออกมานะครับ ก็ดึงออกมาได้ ง่ายๆเลย ดึงมาง่ายๆ ส่วนตัวที่สอง สมมติผมเกิดอาการดึงพลาดฟิตโอ้ย พลาดทำไงเนี่ยครับ ให้ใช้ตัวที่สองเนี่ยครับ reconstruct นะครับ มันก็ แล้วก็พ่นลงไป มันก็จะกลับคืนเหมือนเดิม ก็ดูไม่ค่อยยากนะครับ ส่วน มาตัวนี้ครับ โบกเนี่ยครับ คือการเหมือนเรามี รูปผู้หญิงที่หน้าอกค่อนข้างเล็ก เราจะทำการให้ใหญ่แล้วก็กดลงไป มันก็จะขยายนะครับ นะครับ ลักษณะการขยาย อ่า เป็นวงๆ เดี๋ยวผม reconstruct นิดนึงนะครับ ฟึบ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  เรียบร้อยแล้วคราวนี้มาว่างานของเราก็คือ ผมจะทำการแมทช์ภาพตัวหน้าเสือให้พอดีกับหน้าน้องเขา จมูกก็ยังไม่ตรงเลยยังไม่ตรงนะครับ ผมทำการซูมเข้าไปอีกนิดนึง เพื่อให้ดูตาเนี่ยตรงแล้วครับ คราวนี้ผมก็ทำการดึงหัวเนี่ย ให้มันพอดีกับหัวน้องเขา หัวเสือ ตรงนี้ก็ทางทางขวามือเนี่ยปรับ brush size นะครับ ปรับขนาดของ brush ความใหญ่แล้วก็ brush density ก็ กับ brush pressure ก็จะเป็น แรงกดแรงดึงครับ เวลาเราดึงครับ ลองทดสอบเล่นดูนะครับ อันนี้ผมก็ดึงให้มันพอดีหน้ามากที่สุด คราวนี้ผมก็เลื่อนลงมา ดึงจมูกขึ้นไปเลยครับ ปื๊ดแทนพอดีนี่พอดีเลย โอ้โชคดีมาก ส่วนทางซ้ายมือนี่ก็ดึงขึ้นมาหน่อยครับ พอเดี๋ยวผมจะทำปาก ทางขวาด้วยนิดนึง ดึงออกมา ก็อย่าให้รูปทรงมันดูเพี้ยนมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าจะดู ผิดเพี้ยนจากความเป็นจริง ถ้า ดูเอ่อเราดึงมากจนเกินไปอ่ะส่วนมาดูที่คอ เส้นแกนตรงนี้ก็ต้องตรงใช่ไหมครับ ลายตรงนี้ก็ต้องตรง เราก็พยายามทำให้มันตรงมากที่สุด นะครับ อ่ะ อ่ะจริงๆอ่ะใช้เวลาครับ ก็เป็นข้ออ้างของผมไป เพราะว่า เวลาไม่จำกัด โชคดีไป อันก็ลองดูนะครับ แต่จริงๆก็ต้องทำงานก็ต้องใช้เวลาความเนี้ยบ ด้วยนะครับ เก็บงานรายละเอียดให้เรียบร้อย คราวนี้ผมก็จะมาดู ดูเหมือนจะโอเคแล้ว เดี๋ยวดูตานิดนึงว่าให้มันแมทช์กันพอดี ผมพยายามจะเก็บให้มันเรียบร้อยหน่อยนะครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ คราวนี้ลองโอเคดูนะครับ ปึ๊บ ผมว่าโอเคแล้ว ก็ลอง ให้มันโอเค คราวนี้มาดูหน้าเสือเปลี่ยนไปครับ อาจจะดูบูดเบี้ยวสักเล็กน้อย อ่า เพราะว่าเราปรับตามนั้นนะครับ คราวนี้เราก็ reduce opacity สักเล็กน้อยครับ ทำการ mask ในส่วนที่ไม่ต้องการออกไป เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับ อาจจะใช้ liquify ดึงกลับมานะครับ เพราะว่ามัน เกินออกไปนะครับ อ่า เดี๋ยว ไปที่ filter ก่อนนะครับ เดี๋ยว liquify นะครับ ดึงกลับมาหน่อย มันรู้สึกมัน มันดันเยอะไป <laughs> มันดันเยอะไปนิดนึง จริงเราก็ปรับ brush size ลงมาได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ต้องปรับเป็น layer ศูนย์นะครับ เพิ่ม opacity ขึ้นมาหน่อย ให้มันดู เป็นหน้าเสือที่ไม่น่าเกลียด ไม่เพี้ยน จมูกน้องเขา จมูกน้องเขาก็จะมีสันใช่ไหม เราก็ดันเข้ามาให้ได้ทรง แล้วก็ลอง reduce opacity ลงมาดูว่า match ไหม อืม พอดูได้นะครับ พอดูได้ พอดูดี กดโอเคครับ <coughs> เอาละ พอละ เดี๋ยวเวลาจะล่วงเลยไปมากกว่านี้ คราวนี้ผมก็ทำการ นี้ opacity อยู่ ห้าสิบแปด ครับ ก็ดีแล้ว เดี๋ยวผมทำการ mask นะครับ กด mask ไปนะครับ ก็จะมี mask layer ขึ้นมา สีดำคือถ้าเราทาระบายสีดำไป มันก็จะเป็นใสๆ ถ้าระบายสีขาวก็จะกลับคืนเหมือนเดิม นะครับ ก็คล้ายๆยางลบนะครับ แต่ดีกว่ายางลบมาก ยางลบไม่สมควรใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันทำลาย original image นะครับ คราวนี้เราก็ พ่นไปครับ hardness ศูนย์นะครับ ความฟุ้งกระจายของขอบก็ศูนย์ไป คราวนี้เราก็พ่นเลยครับ ต้องไปเอาส่วนที่ต้องการทิ้ง อ่ะ ผมไม่ต้องการส่วนนั้น ผมก็เอาใหญ่ๆ ลบเฉพาะที่คร่าวๆก่อน ฟืบ เดี๋ยวเอาบัตรเล็กๆไล่ตามนะครับ อ่ะ ผมก็จะใช้เล็กลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าเก็บรายละเอียดสักเล็กน้อย นี่ก็พยายามทำ อยู่ครับ อึบอึบ อ๋อ รูปหลุดครับ รูปหลุด แป๊บนึงครับ คอม คอมช้ามากครับ เอ้ย ไปซะแล้ว เดี๋ยวนะครับ อ่า อันนี้กด เอาเป็นสีขาวครับ พ่นกลับคืนมาได้ ไม่เป็นไร เราไม่กลัว เห็นไหมครับ ถ้าเราทำพลาดเราก็จะไม่เป็นไร ถ้าเราใช้ mask นะครับ ก็พยายามพ่นให้มากที่สุด ประมาณนี้ พยายามเก็บรายละเอียดออกไป ส่วนนี้เราไม่ต้องการ ส่วนนี้ต้องเป็นขอบมันต้องคมใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นนั้นเราก็ ลดลงมา เอ๊ะ อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ อ่า พอได้ละ เดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อน ฟืบ มา พอดูได้นะครับ พยายามเก็บรอยให้เรียบร้อย ก็ ตรงบนนี้ผมก็ใช้พวกให้ขอบมันฟุ้งกระจายนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็ผมก็ประมาณนี้ รูปนี้ resolution ของหน้าเสือมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พอดีผมหาได้เท่านี้นะครับ ก็ถ้าทำงานจริงก็ควรหาภาพที่ค่อนข้างมี resolution ที่ค่อนข้างละเอียดดีกว่านี้ คราวนี้เราก็จะทำการลบส่วนตาออก คราวนี้เราเลือกตัวจะมี layer mask กับ layer ธรรมดาครับ เราเลือก layer ธรรมดาก่อน แล้วเราก็ลบลดลงไปหน่อยหน่อย คราวนี้จะทำการลบให้มันพอดีกับตากับปากมันหน่อยนะครับ ก็ซูมเข้าไปนะครับ คราวนี้ทำการย่อขนาด brush ลงมาอีกนะครับ นะครับ แล้วก็ป้ายส่วนที่เป็นตาของน้องเขาให้พอดีครับนะครับ ขอ ขอ ขอเล็งหน่อย ขอเล็งหน่อย กะกลัวพลาดจังเลย อ่า นะครับ ก็เอาบางหน่อย อ่ะ ลบ ฟึบ ฟึบนะผมก็ลองเพิ่มกลับคืนเหมือนเดิม อ๋อ ผิดครับ เลือกผิดอันครับนึงนะครับ ต้องไปเลือกตัว mask นะครับ แม่เนี่ยไม่น่าทำไมมันลบไม่ออก เนี่ยครับ ลบแล้วเรียบร้อย เออ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ ก็ลบเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็จะได้ ฟึบ ขอดูนิดนึง เพิ่ม opacity อ่า ต้องการให้เห็นขอบตาอีกหน่อยหนึ่ง ขึ้นอยู่ความต้องการของคุณเอง ลองเล่นดูครับ เอ๊บพึบ จมูกด้วย เอาจมูกออกหน่อย ปากด้วย อ่า ผิดอันครับ ปากคู่นะครับ เอารูจมูกจริงของน้องเข้ามาใส่เลย ง่ายกว่าครับ ไปปากลบทิ้ง เรียบร้อยครับ คราวนี้เราอาจจะเดี๋ยว ก็จะได้ดูเป็น มีลายเสือขึ้นหน้าแล้วครับ ตอนนี้ ดูดุดัน <laughs> คราวนี้เดี๋ยวเราก็เพิ่ม opacity ไปเต็มที่เลย โอ้ ก็ดูเริ่มเริ่มแล้วครับ เริ่มโอเคแล้ว คราวนี้เราลองเปลี่ยน blending นะครับ blending mode คือการผสมผสาน ระหว่างสอง layer ครับ ผสมวิธีการผสมผสานก็มีหลายแบบ dissolve ก็ ใช้ไม่ได้ ก็อาจจะเป็น multiply นะครับ ที่ เล็งไว้นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ดูค่อนข้างโอเคสุด ก็ต้องเก็บรอยขอบสักเล็กน้อยนะครับ ใช้ตัว mask เหมือนเดิมนะครับ พ่น เก็บรอยขอบ เดี๋ยวผมว่าจะเก็บรอยขอบตรงนี้ เพื่อลบมันออกไปนะครับ บางส่วน อ่ะ ลบไม่ได้นะ เพราะว่า ลบไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนี่ยตรงนี้มีสร้อยคออย่าลืม ลบออกเหมือนกันนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ลองทำต่อดูนะครับ อันนี้ก็ จะเป็น tutorial พอดีจะ match ให้มันพอดี ส่วนตรงรูจมูกนี้มันขาดขาดเกินเกิน ก็เอาสีขาวพ่นไปนะครับ ให้มันพอดี ก็ดูจะพอดีแล้วนะครับ อาจจะเพี้ยนเพี้ยนเล็กน้อยก็ไปต้องปรับแต่งดูนะครับ ผมปรับเป็นสีดำละ อาจจะจริงๆนี่ถ้าสีเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ ก็ทำการใช้จูนสีเอานะครับ โดยใช้ Color Balance นะครับ คราวนี้ผมจะลองเนี่ยครับ เอาตรงเฉพาะตรงส่วนตาออกมา ตาน้องออกมาเลย Ctrl J เอาไปที่รูป Original แล้ว Ctrl J ออกมา จะเปลี่ยนตาเป็นสีแดงนะครับ ก็ไปกด Alternate ที่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ Layer เอ่อ เพื่อให้ Effect ตัว Color Balance มันติดอยู่ที่ตานะ Layer ตานะครับ กด Alternate ค้างไว้แล้วคลิกแล้วเลือก ตัว Color Balance นะครับ แล้วให้มันมี mask ขึ้นมาด้วยนะครับ ให้มันมี mask ขึ้นมาด้วย Clipping mask กดโอเคครับ เราจะเพาะเอาจะเอาเฉพาะดวงตาสีดำนะครับ ที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ เราก็เพิ่มเลสไปเลยปื๊ด เนี่ยครับ แล้วก็ดูแต่สีอื่นมันร่อนนอกมันสีด้วย เปลี่ยนด้วยนะครับ เราก็ทำการ mask มันเหมือนกันครับ mask โดยตรง mask ตรง effect นะครับ ว่าตรงไหนจะ effect บ้างไม่ effect บ้าง คราวนี้ mask สีดำไปครับ ตรงนี้ไม่ต้องการ effect นะครับ พ่นไป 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 เสร็จแล้ว ใหญ่หน่อยไหม ช้าจัง อ่า blush ขึ้นมาฟึบ ครับ พยายามเก็บให้เรียบร้อยครับ ขอบตานี่ก็ไปลอง เล่นดูกับมันต่อนะครับ นะครับก็พยายามเก็บให้มันถึงที่สุด จริงๆซูมมากกว่านี้หน่อยครับตอนนี้ เร่งแล้วนะครับ <laughs> ใกล้แล้วครับ ปากก็เหมือนกัน เอาผมว่าจืดสีจืดไปเล็กน้อยครับ copy ปากมาครับ กดไปที่ layer หนึ่งนะครับ กด Ctrl J Ctrl J ครับ กด Ctrl J ปั๊บ ก็ได้ปากขึ้นมา ทำเหมือนเดิมครับ ตัวใช้ color balance กด alternate ค้างไว้ ไป color balance นะครับ กด use previous layer โอเค ครับ จะมี clipping mask ขึ้นมาเหมือนเดิม เราก็ปรับให้ปากมันแดงขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้มันดู match กับตัวหน้ากากเสือนะครับ ดูส้มๆนิดนึง อาจจะเลด อ่า ทำนองนี้ โอเค คราวนี้เราก็ mask เหมือนเดิมครับ mask ตัว effects มัน ระบายไป ให้เหลือแต่ปาก ผมให้ขอบมันฟุ้งนิดนึงกัน ประมาณนี้นะครับ เป็นการเทคนิคโดยการทำคร่าวๆของ การ แมทช์รูปหน้าสัตว์กับคนนะครับ จริงปากเนี่ยอาจจะสีเข้มหน่อยก็ได้นะครับ ตาตรงนี้ขอบตาก็อาจจะ ต้องเก็บงานให้เรียบร้อยสักเล็กน้อยนะครับ แล้วไงเดี๋ยวก็ลองทำมาโชว์กันด้วยนะครับ ก็โพสต์ไว้ เดี๋ยวผมอาจจะแต่งเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะ เก็บให้ดูที่ โพสต์ไว้ให้ดูในเว็บนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ